พระหล่อโบราณ หลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า พิมพ์ข้างอุ เป็นเนื้อหล่อโลหะทองผสมโบราณ พระนี้เป็นพระที่มีพุทธานุภาพ สูงในระดับประเทศไทย ยันข้างอุเป็นพระที่สร้างโดยหลวงปู่ศุขปากคลองมะขามเฒ่า พระนี้ต้องมีที่มา คราบที่ปรากฏบนเนื้อพระ จะต้องเป็นเอกลักษณ์ของพระหล่อโบราณอย่างแท้จริง ซึ่งในยุคปัจจุบันสามารถตรวจสอบด้วยกล้องดิจิตอลพันเอ็กซ์ตามหลักโลหะวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ส่วนทางด้านพุทธานุภาพจัดว่าเป็นเอก สามารถเรียกหรือกระเพ่งกสิณได้อย่างชัดแจ้ง ไม่จำเป็นที่จะต้องอาศัยพระสมาคมหรือหนังสือใดๆทั้งสิ้น การตรวจสอบพระขั้นสูงสุดของวิชา คือการใช้พุทธานุภาพ ซึ่งจัดเป็นเอกที่สุดนับแต่อดีต ดังนั้นเมื่อใช้พุทธานุภาพทางด้านกสิณบวกปลุกเสกบวกกับดิจิตอลพันเอ็กซ์ใช้วิทยาศาสตร์ทางด้านโลหะศาสตร์ คราบแห่งกาลเวลาและโลหะวิทยา นั่นคือที่สุด เมื่อบวกกับพวกที่มีความรู้ขั้นสูง ง่ายๆว่าบุคคลที่เป็นเพื่อนฝูงกัน อายุมากกว่าพ่อแม่ของไอ้เด็กท่าพระจันทร์ บางคนได้จากโลกนี้ไปแล้วที่อายุแปดสิบกว่า นั่นคือสิ่งที่เป็นวิธีการพิสูจน์สมัยก่อน และเป็นจริง ดังนั้น ท่านสามารถเลือกวิธีการใดก็ได้ โดยทั่วไปผู้ใดได้รับเหรียญเหล่านี้แล้วขยายด้วยกล้องดิจิตอล พันเอ็กซ์ หรือหาผู้ที่มีอาวุโส ส่องพระเหล่านี้แล้ว บอกว่า หายากสุดๆ แต่ที่ปรากฏในสนามพระหรือการประกวดพระ คือพระ ท่าประจัน มีเป็นแผง สร้างยังไงก็ได้ แต่ทางด้านการก่อสร้างจาก ยุคสมัยแห่ง การหล่อโบราณ ไม่มีทางที่จะหลุดรอดไปได้ถ้าใช้ การปลุกพระ พุทธานุภาพปลุกเสก มันจะจบด้วยตัวของมันเอง ขอให้ทุกท่านโชคดีในการตรวจสอบพระ